เอาขออนุญาตโยนลังไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้อดาบกับกระบี่อะครับมันจะมีราคาพร้อมกล่องกับราคาที่แบบไม่พร้อมกล่องแล้วรอบนี้ครับผมสั่งไปเป็นราคาที่แบบไม่พร้อมกล่องนะครับแต่เขาให้กล่องมาด้วยนะครับแต่มันเป็นกล่องที่มันเป็นกล่องแบบพังแล้วอะไรอย่างนี้กล่องเขาทิ้งอ่ะเออสรุปนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับช่องลุงกัน พิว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  เอาละครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะจ๊ะเราก็มีของมาแกะกล่องกันอีกแล้วนะช่วงนี้เห็นผมใส่ชุดชุดเดิมเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นยูนิฟอร์มของช่องนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เราถ่ายคลิปทั้งทีนะครับก็เลยถ่ายว่าหลายๆคลิปไปเลยนะครับเพราะว่าจะได้ตัดต่อทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำคลิปโต๊ะตัวนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็ชั้นวางกระบี่ที่อยู่ด้านหลังไปแล้วนะครับทีนี้วันนี้นะครับมันมาสองกล่องพร้อมกันเลยนะครับ รอบนี้ใช้บริการ pre-order นะครับเป็นของที่สั่งมาจากจีนเหมือนเดิมเป็นกระบี่กับดาบนะครับที่สั่ง pre-order มานะครับรอบนี้นะครับยังคงใช้บริการจาก ลูนาโกะคอสช็อปนะครับซึ่งเราใช้บริการเขาเยอะมากเลยนะครับในการสั่งของระหว่างช่วงที่เก็บตัวอยู่บ้านนะครับก็ถามว่าทำไมสั่งไปเยอะแล้วเพิ่งมาแกะเอาวันนี้นะครับว่าสถานการณ์โควิดนะครับพวกของที่มาจากจีนนะครับผมก็เลยวางทิ้งเอาไว้นอกบ้านก่อนนะครับแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์พ่นเอาไว้นะครับจริงๆนะครับไม่ได้กลัวนะแต่ว่ามันไม่มีเวลาแกะจริงๆนะครับเพราะว่าติดงานประจำอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาแกะทีเดียวก็คือสนองนีดตัวเองด้วยแหละว่าอยากเห็นแล้วล่ะคือทนไม่ได้แล้วครับ วันนี้เนี่ยสาเหตุที่มันแยกมาสองกล่องเพราะว่าระหว่างการขนส่งครับมีปัญหาติดศุลกากรอยู่ดังนั้นชิ้นนี้ก็เลยมาทีหลังนะครับราคาทั้งหมดถ้าจำไม่ผิดสามชิ้นนี้รวมกันนะครับมัน หกพัน บาทผมก็ลืมถามราคาแบบแยกชิ้นมาด้วยนะครับเฉลี่ยด้ามละ สองพัน นะครับกับกระบี่สองแล้วก็ดาบหนึ่งนะครับตอนนี้หลายๆคนน่าจะอยากเห็นแล้วว่าหน้าตามันเป็นยังไงงั้นไปดูพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากดาบกันก่อนแล้วกันเนาะเพราะกล่องมันเล็กกว่านะครับด้านหลังเนี่ยทุกคนเห็นกระบี่อันเก่าที่เห็นอยู่นะครับสั่งจาก Shopee แล้วก็ก็อันนึงเนี่ยกระบี่อันบนสุดนะครับได้มาจาก Paradise Mall นะครับร้านขายของจีนๆนะครับพอดีไปที่ผิวดีคลินิกมานะครับแล้วก็เดินเจอก็เลยเออซื้อติดมือกลับมาด้วยดีกว่าก็เป็น prop ที่สำหรับคนที่ชอบซีรีส์จีนนะนะเราก็อยากจะมีอะไรแบบนี้ติดบ้านเอาไว้บ้างนะครับ อันนี้ก็ packaging ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับในนี้มีอะไรมาให้เราบ้างนะครับใช่เขาจะมีขวดน้ำมันนะครับน้ำมันเนี่ยเอาไว้เช็ดดาบนะครับเป็นน้ำมันดูแลดาบป้องกันการเกิดสนิมนะครับเป็นดาบสั้นนะครับเขามีที่วางมาให้ด้วยครับมีขาวางนะครับแบบน่ารักน่ารักแถมสายพาดหลังซึ่งผมคงไม่ได้ใช้สายพาดแน่นอนเพราะว่าไอ้กระบี่หรือดาบเป็นอาวุธในบ้านเรานะครับมันไม่สามารถที่จะพกออกไปได้อย่างเปิดเผยนะครับเพื่อนๆแต่นี้เขามีขาตั้งแบบน่ารักน่ารักคิคุมาให้ด้วยอันหนึ่งก็ลองประกอบดูละกันเป็นไม้อัดนะครับก็สอดมันไปง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับก็เป็นขาตั้งน่ารักน่ารักแบบนี้นะแล้วก็เอาวางแบบนี้นะครับ ดาบของเรานะครับ มาวางไว้แบบนี้ได้ นี่เห็นปะมันก็จะเป็นแบบว่าที่วางดาบเก๋ๆนะครับ แต่ในเมื่อเรามีชั้นวางอยู่แล้ว เราก็จะไปวางที่ชั้นของเราได้ แต่ก่อนที่จะเอาไปวางนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ทุกคนดูก่อน ตัวนี้นะครับ วัสดุ เดี๋ยวเช็คก่อน อ๋อ ดาบตัวนี้มันเป็นดาบแบบมีคม ด้านบนเนี่ยครับ มันจะไม่มีคมนะ คือเอ่อเทสได้แหละ เอ่อตัดกระดาษขาดนะจ๊ะเพื่อนๆ คือคมนะจ๊ะ เป็นดาบที่แบบเปิดคมมาแล้ว ซึ่งผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ อันนี้คือจะเป็นดาบ ความหนาค่อนข้างจะหนานะครับ แล้วก็จะมีลายนะครับ ถ้าทุกคนเห็นนะ จะมีลายสลักอยู่บนเนื้อของดาบด้วยนะครับ ตัวด้ามจับเป็นด้ามอะไรไม่รู้แหละ แต่พันยางนะครับ เหมือนพวกไม้แบตไม้เทนนิสมา ซึ่งเขาก็พันมาได้ปานีตดีนะครับ แล้วก็ตัวปลอกเนี่ยเป็นปลอกไม้นะครับ แล้วก็หุ้มตัวหนัง พี วี ซี เอาไว้นะครับ ก็ดาบตัวนี้เก็บ ส่วนชั้นวางอันน้อยนี่นะครับ เดี๋ยวก็อาจจะหาพู่กันจีนสวยๆมา แล้วก็วางมันประดับโต๊ะตรงมุมนี้ได้ใช่ไหมอ๋อจะได้มี prop นะครับ คู่กับผ้าปูแล้วก็คัมภีร์สักตั้งหนึ่งนะครับ เอาเราจะเริ่มตรงไหนกันดี อุ้ยตัวนี้แกะออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสองชิ้นนะเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวเราค่อยๆบรรจงวาง โอ้โห อันตราย อันตราย อันตรายมาก อันตรายกับโต๊ะครับ คือมันมีหมุดอยู่ด้วย เอาขออนุญาตโยนลังไว้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้อดาบกับกระบี่อะครับ มันจะมีราคาพร้อมกล่องกับราคาที่แบบไม่พร้อมกล่อง แล้วรอบนี้ครับผมสั่งไปเป็นราคาที่แบบไม่พร้อมกล่องนะครับ แต่เขาให้กล่องมาด้วยนะครับ แต่มันเป็นกล่องที่มันเป็นกล่องแบบพังแล้วอะไรอย่างเงี้ย กล่องเขาทิ้งอ่ะ เออ สรุปนะครับ แล้วก็มีเอ่อที่วางกระบี่มาให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีผ้าเช็ดมาให้หนึ่งผืนนะครับ แล้วก็ตัวกระบี่นะครับ แล้วก็มีน้ำมันน้ำมันทากระบี่มาให้เหมือนกันนะครับ เออพอเราเห็นกล่องแล้วเราก็รู้สึกเสียดายครับ เรารู้สึกว่ากล่องมันน่ารักดี แต่เดี๋ยวจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะกล่อง สำหรับกระบี่ด้ามนี้นะครับ ตอนนี้เขาแรปพลาสติกมานะครับ ที่ด้ามจับนะครับ เรามาลองชักกระบี่ดูก่อน ก็จะมีเชือกผูกเวลาถือจอมยุทธเขาจะต้องป้องกันมันหล่นมือนะ ก็จะมีอันนี้เอาไว้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้เปิดมานะครับ โอ้โห น้ำหนักก็ใช้ได้สาหัสอยู่เหมือนกันนะครับ คือจะเป็นกระบี่ที่เหมาะสำหรับการถ่ายมาก มันเป็นกระบี่เหล็กนะครับ แต่ไม่ได้เปิดคมมา แต่ถามว่าคมไหม ก็ยังคมอยู่ดี เพราะว่าเอาเข้าจริงครับ ด้วยรูปทรงมันเป็นกระบี่นะครับ มันก็ยังมีส่วนที่คมอยู่ดี คือถ้าเอาไปแทงใครมันแทงเข้านะ จะให้ทุกคนดูลายกระบี่มากกว่านะครับ อ่ะ เอาวางอย่างนี้แล้วกันเพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่ะ ตัวกระบี่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีลายเมฆนะครับ ตลอดทั้งตัวกระบี่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเหล็กอะไรนะครับ แล้วก็น้ำหนักเยอะมากอ่ะ แล้วก็มีพู่นะครับ ส่วนปลอกก็จะเป็นปลอกไม้นะครับ เหมือนกัน แล้วก็หุ้มตกแต่งตัวพลาสติก อันนี้ก็จะเป็นตัวพลาสติกหล่อนะครับ เป็นลายนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นกระบี่ดำแรกนะครับ มันจะออกเหลื่อมๆน้ำเงินนิดนึงกับดำๆนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นเล่มสุดท้ายแล้วนะครับเป็นกระบี่เหมือนกันก็ให้กล่องเย็นๆมาเหมือนกันนะครับแน่นอนครับก็จะมีขาวางอีกแล้วก็ใส่ขาให้เรียบร้อยก่อนจะมีตัวน้ำมันทำความสะอาดน้ำมันเช็ดนะครับแล้วก็ผ้าเช็ดมาให้ด้วยเหมือนกันอันนี้ก็เป็นกระบี่นะครับท้อใจกับน้ำหนักมากเลยครับกระบี่ล็อตนี้ของผมเนี่ยน้ำหนักแต่ละเล่มมันอลังเหลือเกิน อันนี้ก็จะเป็นทรงเดียวกันกับอันเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าใหญ่กว่าความน่ารักเก๋ไก๋ของมันคือตัวผู้ห้อยท้ายนะครับที่ทำให้เราสั่งซื้อมันมานะครับมีหินห้อยเป็นผู้นะครับอ่ะให้ดูใกล้ๆบังตาเราไว้ก่อน ที่ด้ามจับอะครับประดับด้วยแก้วเจียสองด้านนะครับสีม่วงนะครับลายพญาหงส์ดำโอ้โห มันหนักที่ด้ามนั่นแหละครับตัวนี้เป็นด้ามไม้นะครับตัวกระบี่จะเป็นเอ่อทูโทนนะครับตัวนี้นะครับจะมีลายมังกรนะครับติดมาด้วยนะครับเป็นสีกรมท่าสีน้ำเงินนะครับตัวปลอกเป็นเหมือนจะเป็นไม้นะครับไม้แล้วก็หุ้มโลหะแผ่นมาอีกทีหนึ่งเฉพาะด้ามก็หนักพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้สวยสวยสวยนะครับถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อไปที่โรนาโกะคอสช็อปดูเนาะ โอเคครับแล้วนี่นะครับก็คือกระบี่นะครับที่สั่งมาจากจีนนะครับในรอบนี้นะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงกันกันเอาไว้ด้วยนะครับแล้ววันไหนว่างๆเดี๋ยวจะมาแกะอะไรให้ดูอีกสำหรับวันนี้ผมนายกันพลต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้กระบี่ดีเป็นเช่นนี้เช่นนี้เองนะครับ เอออย่าให้มันอย่าได้เผลอไปจับมันเชียวนะ